ก็สวัสดีนะครับสำหรับใครที่รอเนื้อหาหลักก็มาแล้วนะครับโดยครั้งนี้จะเป็นเนื้อหาหลักบทเดคาแกรมมาตอนความว่างเปล่าที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยมิอาจแยกกันอันหนึ่งคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากตอนก่อนๆซึ่งหากคุณไม่ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องอาจจะเกิดอาการที่ว่าคราวก่อนนั้นถึงตรงไหนแล้วฟ้าเพราะงั้นถ้าจำไม่ได้ก็แนะนำให้ไปดูตอนก่อนๆแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้ยังถือว่ามีการดำน้ำพอสมควรเพราะมันไม่ใช่ Official อย่างไรก็ตามก็ขออภัยที่อาจจะไม่ตรงเป๊ะก็แล้วกันแต่ก็คิดว่าน่าจะพอได้นะก็เกินมามากพอแล้วก็มาดูเนื้อหาในบทนี้กัน เรื่องราวในบทนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เซนเซและชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับที่ได้รับการสนับสนุนจากชมรมพัฒนาเกมสามารถกำจัดเดคาแกรมมาตอนทีฟาเรตได้สำเร็จและกำลังมุ่งหน้าไปยังทวีปเหล็กณทวีปเหล็กนั้นเหล่าเดคาแกรมมาตอนทั้งหลายต่างพากันแยกย้ายไปพักผ่อนรวมถึงไปเตรียมงานสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่กับชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับที่กำลังเดินทางมาที่นี่ ไอนั้นกำลังเล่นอยู่กับตุ๊กตาตัวแทนโดยเมาคูที่เข้ามานั้นก็ไม่ได้ตำหนิอะไรกับการกระทำของไอพร้อมทั้งยังอยากให้ไอนั้นสร้างตุ๊กตาของเธอไว้ด้วย ไอที่ถูกหยอกล้อนั้นเธอรีบบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างให้ก็แล้วกันแต่เมาคูดบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบหรอกเพราะตอนนี้พวกเราก็กำลังรอช่วงเวลาแห่งจุดจบกันอยู่และการผ่อนคลายมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันลดประสิทธิภาพลงด้วย ทางด้านงานที่ได้รับมอบหมายนั้นอายก็กำลังพยายามหาทางจัดการกับพลังงานของทวยเทพไร้นามอยู่ทว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากเพราะดันมีตัวแปรอย่างองค์หญิงและสาวใช้อยู่อย่างไรก็ตามมาคูดเข้าใจในความพยายามของอายและมั่นใจว่าเธอต้องทำสำเร็จแน่ตัดมาทางด้านซอฟเองก็กำลังจัดการกับเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีฟาเรตพยายามปกป้องเอาไว้อยู่ด้วยเจตจำนงของมันเธอได้ทำการปรับทุกข์กับมาคูดว่าเมล็ดพันธุ์บางส่วนที่มีการส่งมานั้นกำลังเริ่มงอกเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นกังวลว่าจะจัดการยังไงกับพวกมันดีเพราะเมล็ดพันธุ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทีฟาเรตให้ความสำคัญแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายของทีฟาเรตเอง มาคูดแนะนำว่าให้เอาไปปลูกในแดนศักดิ์สิทธิ์สิเพราะที่นั่นยังคงมีผืนดินดั้งเดิมที่สามารถปลูกพวกมันได้อยู่กระนั้นซอฟก็ยังมีความกังวลว่านี่จะถือว่าเป็นการผิดต่อเจตนารมณ์ของเดคาแกรมมาตอนหรือไม่ ด้านมาคูดนั้นให้ความเห็นว่าการที่พวกเธอมีเจตจำนงเสรีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในเจตนารมณ์ของท่านผู้นั้นด้วยเช่นกัน และพวกเธอก็ไม่ได้ทรยศเพียงแค่เลือกที่จะปกป้องสิ่งสำคัญของทีฟาเรตเท่านั้น ทางด้านพลังของทวยเทพไร้นามตอนนี้ซอฟก็กำลังปรับแต่งให้ธิดากับสาวใช้ไม่สามารถหยิบฉวยไปใช้ตามอำเภอใจได้อีกถึงมันจะน่าเสียดายที่พวกเธอไม่สามารถปรับแต่งได้ดั่งใจเหมือนก่อนก็เถอะเพราะหากดำเนินการผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั่นอาจจะหมายถึงจุดจบของทวีปเหล็กเลยก็ได้ ทางด้านออนั้นเธอกำลังผ่อนคลายอยู่ในโลกแห่งความคิดที่เธอเป็นคนสร้างขึ้นมาจาก Big Data เมาคูที่ตามมาเห็นก็เลยเข้าไปในโลกแห่งความคิดของออโดยออได้บอกว่าที่เธอมาอยู่ในโลกแบบนี้ก็เพราะว่าอยากรู้ว่าโลกที่ซอฟอวยนักอวยหนานั้นมันมีหน้าตาแบบไหนกัน อย่างไรก็ตามมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ธรรมชาติที่ซอฟเป็นคนบอกนั้นมันทำให้เธอรู้สึกสงบใจได้อย่างบอกไม่ถูก ส่วนเรื่องพลังงานของเทพไร้นามนั้นออบอกว่าเธอหงุดหงิดสุดๆเพราะต้องปรับแก้ไขกันครั้งใหญ่เลยและในบางทีก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงเรื่องนี้ให้กับท่านพีอีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือความผิดของเซนเซคนนั้นทั้งหมดนั่นแหละ อย่างไรก็ตามเมาคูดมีความเห็นที่แตกต่าง เธอมองว่า หากได้พูดคุยกันดีๆแล้วก็บางทีทั้งสองฝ่ายอาจจะเข้าใจซึ่งกันและกันก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเวลานี้มันควรเป็นเวลาที่จะใช้พักผ่อนสำหรับการผ่อนคลาย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเวลาสู่ห้วงเวลาแห่งจุดจบ โดยในครั้งนี้เมาคูดชวนออมานอนอาบแดด แม้ว่ามันจะเป็นโลกแห่งความคิดของออก็ตามที ขณะเดียวกันที่ยานขนส่งของกลุ่มเซนเซนั้น ทุกคนกำลังผ่อนคลายโดยเหมือนไม่ได้ตึงเครียดอะไร และเมื่อเดินทางเข้ามาใกล้ทวีปเหล็กมากขึ้น น้องเอมิก็กังวลเกี่ยวกับการลงจอด โตโทคิได้บอกถึงข้อจำกัดของยานขนส่งที่เราเดินทางมาว่า เนื่องจากมันเป็นพาหนะสำหรับการขนส่งและการวิจัย จึงมีขีดจำกัดในการป้องกันตัวเองต่ำ โดยเฉพาะศัตรูที่เป็นถึงผู้เลื่อมใสของเดคาแกรมมาตอนแล้วนั้น สามัญสำนึกของพวกเรานั้นอาจจะใช้ไม่ได้ผลเลยก็ได้ ตอนนี้ที่พวกนั้นยังไม่พบก็เพราะพวกเรานั้นมีการ jamming เรดาร์อีกทั้งยังหลบอยู่หลังเมฆด้วย สภาพในตอนนี้นั้นก็เหมือนต่างฝ่ายต่างตาบอดทั้งคู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่มีวิธีการอื่นที่ดีกว่าตอนนี้อีกด้วย เมื่อใกล้ถึงที่หมาย ยานขนส่งนั้นค่อยๆลดระดับเพดานบินลง ทว่าสิ่งแจ้งเตือนกลับดังขึ้น และสัญญาณที่ตรวจพบได้ก็คือผู้ศรัทธาแห่งเดคาแกรมมาตอนเยซอส ร่างมหึมาราวกับกำแพงยักษ์ของเยซอสนั้นทำให้ทุกคนเริ่มตื่นตระหนก และแขนของเยซอสก็หวดเข้ามาที่ยานขนส่ง ราวกับว่ามันพยายามตบแมลงรังควาน ในตอนนี้ต่อให้มีระบบป้องกันหรือไม่มีระบบป้องกันก็ไม่น่าจะเกี่ยว เพราะต่อหน้ากำแพงยักษ์นั้น อาวุธที่ถูกมนุษย์สร้างอาจจะเป็นแค่การพยายามยิงหนังสติ๊กใส่กำแพงคอนกรีตก็ได้ การโจมตีครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวส่งผลให้ยานขนส่งของพวกเราเครื่องยนต์สำรองเสียหายหนักในทันทีทำให้ในตอนนี้นั้นยานขนส่งต้องลงพื้นฉุกเฉินอย่างทุลักทุเล แต่ถึงการลงจอดฉุกเฉินจะทำได้อย่างปลอดภัย แต่พวกเรากลับถูกล้อมกรอบด้วยสาวกที่เคยเจอกันตอนต่อสู้กับทิฟเฟเลตนี่คือปาร์ตี้มุสลิมอย่างที่พวกเราคุ้นเคย และด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่างทำให้ทุกคนต้องแยกกันทำงานอย่างเร่งด่วน ชมรมพัฒนาเกมรับอาสาปกป้องเรือ โดยมีน้องเอมิตามไป support อีกที ริโอและโทคินั้นถูกขอให้ซ่อมแซมยานขนส่งให้กลับมาใช้งานได้เร็วที่สุด ส่วนเคกับฮิมาริต้องทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ภายในยาน หลังจากที่ขับไล่ศัตรูและซ่อมแซมตัวยานสำเร็จแล้วฮิมาริจะขอให้น้องเอมิไปเก็บตัวอย่างเศษซากของศัตรูมาวิจัยเหมือนที่เคยทำมา ซึ่งทางด้านริโอและโทคิที่ซ่อมเครื่องยนต์จนเสร็จแล้วนั้น ได้บอกขีดจำกัดว่าตัวยานของเรานั้นบินได้อีกรอบเดียวเท่านั้น ซึ่งปัญหาการบินได้รอบเดียวนั้น ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเล็กไปเลย หากเทียบกับสิ่งที่น้องเคเอาให้พวกเราดู ซึ่งมันก็คือกำแพงสูงชัน สิ่งนั้นทำหน้าที่เป็นขอบเขตของทวีปเหล็ก ซึ่งนั่นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเยซอสยอดนักตบนั่นเอง จากสิ่งที่ริโอและฮิมาริช่วยกันวิเคราะห์หุ่นโดรนที่ปะทะกับพวกเราหรือเลเบอร์นั้น มีความสามารถในการเปลี่ยนสารอนินทรีย์รอบข้างให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเหล็ก ซึ่งหมายความว่าการที่มันเข้าใกล้ยานขนส่ง ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องการเปลี่ยนให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเหล็ก ส่วนเป้าหมายของพวกเรานั้นก็ง่ายๆก็คือเอาชนะเยซอสผู้เฝ้าประตูแห่งทวีปเหล็กให้ได้สักก่อน พอมาพูดถึงตัวปัญหาในคราวนี้อย่างเยซอสแล้ว ความใหญ่ของมันนี่แหละก็คือปัญหาชิ้นโต และการโจมตีเพียงครั้งเดียวอาจจะหมายความถึงการ game over หรือไม่ก็ตายยกตี้ในทันที แต่เพราะความใหญ่ของมันนี่แหละที่ทำให้น้องเอมี่สังเกตเห็นว่ามันน่าจะไม่มีความเร็วสักเท่าไหร่ แต่แค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะตบสิ่งบินที่พยายามเข้ามาในทวีปเหล็กได้แล้ว หมายความว่าถ้าจะทำลายหรือบุกเข้าไปใครสักคนจะต้องเป็นเหยื่อล่อ และต้องล่อให้มันใช้แขนโจมตีให้ได้ ซึ่งงานนี้ประกันถึงกับส่ายหน้า และเซนเซเองก็ยอมรับวิธีการแบบนี้ไม่ได้ น้องอลิสึอยากอาสาเป็นตัวล่อเพราะเธอเป็นผู้กล้าที่ควรจะอยู่แนวหน้า แต่ว่าริโอนั้นปฏิเสธความเห็นนั้นทันที เพราะพลังของอลิสึมีความจำเป็นในการจัดการเหล่าผู้เลื่อมใส แน่นอนว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้น มันไม่ได้หมายความถึงน้องอลิสึแค่คนเดียว แต่มันรวมถึงน้องเคด้วย ในวงประชุมน้องเอมี่เสนอตัวว่าเธอจะเป็นตัวล่อให้เอง เพราะหากเทียบความสามารถในการทำงานภาคสนามและความเร็วของเธอนั้น มันมากพอที่จะทำแบบนั้นได้ แม้ว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เซนเซลำบากใจก็ตาม แต่น้องเอมี่ก็โผล่ก่อนและบอกว่าเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน เมื่อเริ่มปฏิบัติการน้องเอมิเริ่มทำตามแผนทันที เธอบุกเข้าตรงๆเพื่อดึงความสนใจมาที่เธอ โดยเยซอสพยายามให้ลูกน้องนั้นเข้ามาจัดการกับน้องเอมิก่อน แต่ว่าโดยความสามารถที่แตกต่างกัน พวกลูกกระจอกเหล่านั้นไม่สามารถหยุดหรือไล่น้องเอมิได้เลย ดังนั้นมันจึงคิดจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับผู้รุกรานด้วยมืออันมโหฬารของมัน ซึ่งตัวน้องเอมินั้นสามารถหลบการโจมตีครั้งแรกได้อย่างที่เธอบอกกับทีม ทว่าน้องเอมิกลับเกิดอาการดวงแตกกระทันหันทำให้ขาของเธอไปติดในระหว่างซอกหินทำให้ไม่สามารถไปต่อหรือถอยกลับได้ น้องเอมิเหลือบไปเห็นเยซอสที่ยกแขนขึ้นมาอีกครั้ง อีกทั้งลูกน้องของมันก็ถูกสั่งให้ล้อมกรอบน้องเอมิด้วย เท่าที่เธอคาดการณ์ก็คืออีกฝ่ายเริ่มจะหมดความอดทน แล้วกะจะให้ลูกน้องล้อมกรอบให้เธอไปไหนไม่ได้ แล้วทุบปิดเกมไปเลย น้องเอมิก็เตรียมใจมาแล้วว่ารอบนี้ถึงอาจจะต้องเจ็บตัวไปบ้าง แต่ยังไงก็ต้องหลบให้ได้ แต่ในขณะที่เธอคิดจะทำอะไรนั่นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้น และผู้ที่เข้ามาช่วยเธอไว้ก็คือคู่แฝดไซบะ ที่เซนเซขอให้มาช่วยเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดนั่นเอง โมโมอิกับมิโดริเข้าช่วยเหลือเอมิออกจากจุดอันตราย แต่ก่อนที่จะเกิดฉากซาบซึ้งที่เปลี่ยนไปด้วยมิตรภาพของพวกพ้อง น้องเอมิก็บอกสองสาวร่างเล็กว่า ไม่ต้องหันไปมองและสับตีนแตกแบบลืมตายไปได้เลย และคำแนะนำเนี้ยทำให้สองสาวรอดตัวมาได้อย่างเฉียดฉิว ตัดไปทางยานขนส่งฮิมาริบ่นอุบเรื่องความเร็วของยานที่มันช้าเกินไปแล้ว และมันอาจจะเกิดอันตรายต่อทีมล่อตีนได้ ดังนั้นเธอจึงขอให้เคเล่มเต็มกำลังไปเลย และทันทีที่ถึงตัวเยซอสหน่วยจู่โจมก็ทยอยลงมาจากยาน เริ่มจากโทคิ ริโอ และน้องอาริสึ จากนั้นทุกคนก็ระดมการโจมตีจากจุดบอดที่เยซอสป้องกันตัวได้ยากที่สุด ซึ่งท้ายที่สุดก็กำจัดมันได้สำเร็จ ด้วยพลังการยิงของน้องอลิสึนั้น มีกระสุนนัดหนึ่งไปโดนส่วนหนึ่งของกำแพง สร้างรูขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้จากไกล อย่างไรก็ตามกำแพงนั้นเริ่มฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งทำให้น้องเอมิต้องแนะนำกับสองฝาแฝดอีกครั้งว่า ให้สับตีนแตกได้เลย โดยน้องโมโมอิได้แต่บ่นในใจว่าอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อย่างไรก็ตามทีมจู่โจมนั้นจะไปจอดยานในอีกจุดหนึ่ง ส่วนทีมล่อตีนนั้นก็ได้กระโจนเข้าไปที่รูกำแพงก่อนที่มันจะปิดลง และภารกิจในการเข้ามายังทวีปเหล็กนั้นก็สำเร็จได้โดยสมบูรณ์ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้ะ